วัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะพี่น้อง วันนี้จะมาต้มไข่จ้ะพี่น้อง ต้มไข่เป็ด 5 นาทีจ้ะ หม้อเดือดแบบเนี้ยจ้ะพี่น้อง แล้วเราเอาไข่เป็ดต้มลงไปเลยจ้ะ 15 นาที โอ้ย 5 นาที <laughs> 5 นาที ไข่จะสุกพอดีๆ จ้ะพี่น้อง ต้มไข่ ต้มไข่เป็ดค่ะ เอาเกลือใส่นำจ้ะพี่น้อง ไข่จะได้ปอกง่าย ใส่เกลือนิดนึง ตั้งเวลา 5 นาที จ้ะพี่น้อง ตั้งได้ 5 นาทีแล้ว ตักออกเลยจ้ะ เนื้อไข่จะพอดี นี่เป็นไข่ต้มสุกแล้วจ้ะพี่น้อง ลวกผักต่อจ้ะ ลวกผักต่อ มื้อนี้จะต้มไข่เป็ดตำน้ำพริกปลาร้าจ้ะพี่น้อง ลวกผัก ลวกผัก ผักก็ต้องต้มเปื่อยก็ได้จ้ะพี่น้อง ไม่ต้องเปื่อยมาก ปิดฝาไว้ก่อน สุกแล้วจ้ะพี่น้อง ไม่ต้องลวกสุกมาก สุกมากมันไม่แซ่บจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ผักสดๆ ผักอันนี้ผักลวกเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เรามาตำน้ำพริกปลาร้ากันเลยจ้ะพี่น้อง นี่จะตำน้ำพริกปลาร้าจ้ะพี่น้อง ปลาร้า เรามาตำพริกเสร็จแล้วจ้ะ เครื่องปรุงก็จะมีมะขามเปียก นี่พริกที่ตำแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไปเลยจ้ะ ใส่ปลาร้าลงไป นี่มะขามเปียกจ้ะพี่น้อง มะขามเปียก ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะพี่น้อง จะได้ไม่ดำ ใส่กระปุกไว้ นี่ใส่มะขามเปียกลงไป ใส่ชูรส <laughs> เอาน้ำปลาร้า ปลาร้าขวดใส่ด้วยจ้ะพี่น้อง หยอดไปนิดๆ บ่มีตะไคร้จ้ะ ตำเลยจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เสร็จเรียบร้อย เอาใส่หอมจ้ะ หอมรวม ถ้ามีใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดก็ได้จ้ะพี่น้อง นี่หอมรวม น่าอร่อยมากเลย นี่จ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกปลาร้าจ้ะ น้ำพริกปลาร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีผักต้ม นี่ก็จะเป็นลวกผักจ้ะพี่น้อง ลวกผักกะหล่ำ ลวกผักกะหล่ำ ไข่ต้มจ้ะ ไข่ต้มแหนม แหนมวัวจ้ะพี่น้อง ห่อละ 10 บาท อันนี้เป็นกับข้าวแลงจ้ะพี่น้อง มาทานด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ วันนี้น้ำพริกปลาร้า ผักลวก ต้มไข่ แหนมวัวจ้ะ มากินด้วยกัน มากินนำกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ แค่นี้ละจ้ะ